สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
หนังสือ Smile หนึ่งนะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่เป็น Student Book นะครับ หน้าที่ สิบเก้า คำสั่งนะครับ draw นะครับแปลว่าจงวาดนะครับ the เป็นคำนำหน้านะครับ ไม่ต้องแปล the ใช้นำหน้าได้ทั้งคำนามนับได้นับไม่ได้เอกพจน์พหูพจน์นะครับนักเรียน จงวาด the pictures นะครับ ก็คือวาดภาพหลายๆภาพนะครับ เติม s then นะครับ และแล้วให้ ask หรือว่า ask นะครับ ให้ถาม and และ answer หรือ answer นะครับ แปลว่าตอบ with กับนะครับ a partner แปลว่าผู้มีส่วนร่วม ในที่นี้หมายถึงเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะครับนะจงวาดรูปและแล้วให้ถามและก็ตอบคำถามนะครับนะ กับเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะครับ คนนี้ก็เลยถามว่า what's this นะครับ ซึ่งแปลว่านี่คืออะไร หรือว่านี่คืออะไรนะครับ พอนักเรียนเห็นภาพที่หนึ่งก็ตอบว่า it's a ruler นะครับ มันคือไม้บรรทัด What's this นะครับ มันคืออะไร It's a a a pen นะครับนะแหมดูเหมือนจรวดเลยนะครับนะปากกานะครับนะนี่นะ หรือยางลบก็ได้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นปากกา เพราะคำศัพท์ที่เรียนมานี่เราเรียนดินสอปากกาโต๊ะนะครับนะ ไม้บรรทัดสมุดแล้วก็สมุดบันทึกเก้าอี้นะครับ What's this นะครับข้อที่สาม It's a desk นะครับ What this What is this นะครับนะก็แต่ว่าคุณครูอ่านไป What's this ตามที่เขาเขียนมานะครับ ถ้าเขาเขียนอย่างนี้อย่าอ่านว่า is นะครับนะอย่าอ่าน what is this นะครับ It's a pencil. What's this? It's a pencil นะครับเห็นไหมครับเนี่ย It's a pencil เขาก็ชี้มาที่ดินสอ What this? It's a book นะครับ What's this? It's นะครับ a chair นี่นะครับนะ what this นะครับ ย่อมาจาก what is นะครับนะ what แล้วก็ the the whatย่อมาจาก what is นะครับนะ โอเคนะครับ ไปต่อเลยนะครับ นั่นก็คือคำสั่งที่ หก ให้ make a stationery boxes box นะ boxes Make แปลว่าทำนะครับ ก็เลยแปลว่าจงทำนะครับ box นะครับ แปลว่ากล่อง กล่องอะไรครับ กล่อง a stationery a stationery นะครับ แปลว่าเครื่องเขียนนะครับนะ a แปลว่าหนึ่งจงทำกล่องเครื่องเครื่องเขียนหนึ่งกล่อง ก็เลยแปลว่าจงทำกล่องเครื่องเขียนนะครับนะหนึ่งกล่องไม่ต้องใส่ลงไป หรือถ้าอีกคำศัพท์หนึ่งนะครับขอเรียกว่า pencil case นะครับ ถ้า pencil case เนี่ยแปลว่ากล่องดินสอนะครับนะ แต่ถ้า a stationery box นะครับ แปลว่ากล่องเครื่องเขียนนะครับ กล่องเครื่องเขียน วิธีทำนะครับนะขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนะ bring นะครับ bring b r i n g อ่านว่า bring แปลว่านำนะครับนะนำเฉยๆ a box นะครับ แปลว่ากล่องมาหนึ่งกล่องนะครับนำกล่องมาหนึ่งกล่อง to นะครับ แปลว่าสู่นะครับนะมาเรียนกับครูพี่นันนี่ครูพี่นันแปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับ to แปลว่าสู่นำกล่องหนึ่งกล่องมาสู่ your ของคุณนะครับ class แปลว่าห้องเรียน ก็เลยแปลว่านำกล่องมาในห้องเรียนนะครับนะหนึ่งกล่องนะครับ ห้องเรียนของคุณก็ไม่ต้องใส่ว่าของคุณก็ได้นะครับนะนำกล่องมาในห้องเรียนหนึ่งกล่องนะครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งพอขั้นตอนที่สองนะครับ อ่านว่า decorate นะครับลูก D E C อ่านว่า dec นะครับ C O อ่านว่า co นะครับ R A T E อ่านว่า rate นะครับ decorate แปลว่าประดับตกแต่งนะครับนะ แต่คุณครูก็เขียนว่าตกแต่งเฉยๆ your แปลว่าของคุณนะครับ box นะครับ แปลว่ากล่อง ให้ตกแต่งกล่องของคุณนะครับ ขั้นตอนที่สองพอขั้นตอนที่สามนะครับนะ put แปลได้หลายอย่างนะครับ แต่ในที่นี้คุณครูแปลว่านำก็แล้วกันนะครับ หรือใส่อ่ะคุณครูแปลว่าใส่ก็เอาเอาตามนั้นเลย ใส่นะครับ ใส่อะไรครับ ใส่ school things นะครับ ก็คือสิ่งของที่ใช้ในโรงเรียนนะครับนะคำว่า school things แล้วก็ thing เติม s นะครับ ก็คือสิ่งของหลายอย่าง เช่น สมุดปากกาดินสออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะ เรียกว่า school things หรือว่าเรียกว่า stationery ก็ได้นะครับ แปลว่าเครื่องเขียนนะครับ stationery into แปลว่าใส่ลงไปข้างในนะครับนะ into แปลว่าใส่ลงไปข้างใน your แปลว่าของคุณ stationery box นะครับ แปลว่ากล่องเครื่องเขียน ดังนั้นก็เลยแปลว่าให้นำหรือให้ใส่สิ่งของที่ใช้สำหรับเรียนหนังสือนะครับนะ ลงไปในกล่องเครื่องเขียน นี่คือแปลออกมาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับข้อที่สามนะโอเคนะครับนะเรียนกับครูพี่นันคุณครูจะแปลให้ทุกคำศัพท์อย่างนี้นะลูกนะ แล้วเวลาแปลเป็นไทยก็มาดูคำแปลอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ตรงกันเสียทีเดียวนะครับ บางคำศัพท์เราก็หลีกเลี่ยงให้มันคนให้คนไทยฟังแล้วเข้าใจนะลูกนะ เป็นนั้นว่านะครับทำกล่องเครื่องเขียนนะครับ จบนะครับนะ หน้า สิบเก้า
Alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.